เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับก็เข้าสู่ Raft กุเหล็กนะครับ หลังจากที่ห่างหายไป นานพอสมควรนะฮะ หลังจากที่ออกมาจากยูโทเปียแล้วเราก็ยังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะทำอะไรต่อ เพราะตอนนี้มันหมดเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ที่เราจะเล่นไปต่อ คือตอนนี้ก็เหลือแค่ไอ้ของที่เราจะสร้างบนนี้ แล้วก็ ทำฟาร์มด้วยนั่นครับ แล้วก็ craft ของ คือ craft ของมีประมาณ 4-3 อย่างนะที่มันต้องใช้ไทเทเนียมนะแต่พูดเลยไทเทเนียมก็จะหายากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นเรื่องหา craft ไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวเรานี่เราจะพามาทำ ฟาร์มดีกว่านะเดี๋ยวขอจะเริ่มทำฟาร์มก่อน ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะว่าทำอะไรต่อไปนะครับทำฟาร์มนะเดี๋ยวที่นอนไปตรงนี้ก่อนนี่ผมเพิ่งทำมาใหม่นะครับเป็นที่นอนที่แบบ หรูหราไกลกว่าเดิม นอนหลับเลยไหม ไม่เห็นอ่ะ เฮ้ยนี่ไงโอ้โห นอนแค่นี้พอ <laughs> นอนพอประมาณนะฮะก็เดี๋ยวเราตรงนี้ จะทำไอ้ ฟาร์ม เอาข้างหน้าเป็นเกาะด้วย เดี๋ยว ขอตักกับข้าวแป๊บนึง นะฮะ คือขี้เกียจไอ้นี่ไป เอากับข้าวไว้ก่อน ข้างหน้าเป็นเกาะเดี๋ยวทำไปเล่นเป็นเกาะเดี๋ยวค่อยไปพักจุดตรงนั้น พี่หลามเหรอพี่หลามอะไรอีกแล้ว แตกแน่ โบกเข้ามาแล้ว ปล่อยเข้าไปให้เขาแท้ไปเถอะนะฮะขี้เกียจตามละ เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำอีกบล็อกใหม่ มีย้ายเพิ่มอีกไหม นี่ก็น่าสนใจ ถ้าขยายเพิ่มก็ต้องตรงนี้ โอ้ยตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่หลามพี่หลาม มาปุ๊บจะแท้ปั๊บ บอกเลยคือตอนนี้ไม้เยอะไงครับไม่ใช่อะไรก็เลยอยากทำนู่นทำนี้เพิ่ม ขยายเลยโซนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มโครงการกันเลยดีกว่านะครับ โอ้เดี๋ยวจะทำไปแบบคร่าวๆไปก่อนนะจะไม่ทำไปหมดหรอก คือมันต้องใช้ตัวน้ำด้วยนะฮะ คือเราจะไม่ทำฟาร์มใหญ่นะฟาร์มพอแบบพอ ประทังชีวิต <laughs> ประมาณนี้ อีกเริ่มจะโอ้ยติดตรงนี้เลยไหมคือไม่ต้องเหลือไอ้ตรงนี้ไว้อะ ก็ ติดนี้เลย โอเค มันจะแบบไม่ให้นกเข้ามาได้อะ น่าจะนะฮะก็ต้องทำหลังคาด้วย ติดตรงนี้ติดตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ล่ะ ยกเสา โอ้ เอาแบบนี้ไหมเลยเอาแบบนี้แหละนะฮะช่างมัน ก็เดี๋ยวเราจะไม่ทับติดในตรงนี้เกินไป พอถึงตรงนี้พอทำเป็นทางเข้าตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ ปิดตรงนี้ไปเลยฮิฮิ ไฟไม่ต้องย้ายนะฮะ อันนี้น่าจะทำเป็นชิ้นเดียวเลยนะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะเพิ่งใส่ไว้นี่ก่อน รอบๆประตูต้องมี เดี๋ยวทำ ตูสักอันเดียวพอ อันเดียว โอเค นี่แล้วก็หลังคา เอาแบบหลังคาแบบมัธยัสถ์ไหม แบบบอกนี่บอกเลยว่าใบหญ้าไอ้ตัวนี้โคตรเยอะมันต้องแบบนี้นะฮะเอาเป็นใบไม้ดีกว่า ช่วงอะไรบ้างเนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็นหัวมุมแบบนี้ เฮ้ยทำแบบนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็นี่ ตรงนี้เราปิดเสร็จแล้วเอาไล่ตรงนี้ก่อน คือยังไม่เดินระบบเลยเอาไอ้นี่มาก่อนแหละ <laughs> อะไรกันฮะเนี่ย ปิดอย่างนี้เฮ้ย อ๋อไม่ใช่มาโดนเสาไฟนะ สัญญาณที่สวยเลย เอาแล้วตรงนี้มันมาเป็นตรงนี้ งั้นในตรงนี้ทำมาแบบนี้ ใช่ปะ โอ้โห วางแผนไม่ถูกเลยฮะ <laughs> นี่ดูนี่ ไอ้ตัวนี้ปิด นี่นี่ นี่ เอาเดี๋ยวเราไอ้ตัวนี้ทำไมแบบนี้เอ้ยใส่ผิด ตรงนี้ก็ต้องเป็นครอบดี นี่ถึงจะใช่ แล้วคือฝั่งนู้นใส่มั่วไปเลยดีกว่าเนี่ย มาต่อนี่ชั้นใหม่ ไม่ดีกว่า ให้เป็นไม้พื้นเฮ้ยพอดี นี่ เราจะไม่จ่อขึ้นไปนะเพราะมันเปลืองไม้ด้วยแหละเอ้าเฮ้ยตัวนี้ใส่แบบนี้ก็ได้นี่หว่า นี่ไม่ต้องใส่ตรงนู้น แล้วไอ้ตรงนี้ปิดยังไง นี่ไงนี่ไงปิดได้ โอ้โห เดี๋ยวดูข้างในดีกันมัน ทะลุมานี่ไหมอ้าวไม่ทะลุไม่ทะลุ คือใช้ได้อะบอกเลยตอนนี้ หูย นั่นสวย แล้วไม้ตัวนี้ อันนี้เราค่อยอัปเกรดทีหลังนะฮะไม้ตัวนี้ โอ้เสียงพี่หลามมาละ พี่หลาม หลายครั้งหลายครา ปล่อยเจ้าไปไม่ได้หรอก จะไล่เก็บของก่อน โอ้เดี๋ยวขั้นแรกทำให้หัวฉีดนั่นดีกว่า เครื่องอยู่ไหนเครื่องสปริงเกอร์ นี่ โอ้แผงวงจร แผงวงจรเอาพวกนี้ไม่พอกันไหมเนี่ย โอ้ยนี่ก่อนแล้วได้ใช้เยอะแน่นอน ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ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 เผาไอ้นี่ไว้เผาเก็บเก็บเผา ทองแดงไป ทำต่อ ไอ้เกียนประมาณ3อัน สปริงเกอร์พลาสติกอีกพลาสติก ผมเป็นพลาสติกเยอะ เหลือไหมเนี่ย อ๋อไม่เหลือโม่พอดี เอาละก็ต้องไปทำไปนี้เพิ่มอีก สปริงเกอร์มันฉีดได้หนึ่ง นี่อย่างนี้ เอ๊ะทำไมประตูต้องเปลี่ยนแล้ว เป็นทางเข้า อันนี้มันหนึ่งนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วไอ้ต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่วางผิดอุ้ยโปรแกรมไม่ได้อยู่ตรงนี้โปรแกรมที่ฝั่งนี้เออ นี่หนึ่งอัน นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้อุ้ยเดี๋ยว เลย ต้องได้รู้เสาสัญญาณทิ้งแหละ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ทิ้งก่อน เดี๋ยวมันจะปิวไปหมดนะฮะ โอ้โอ้ แล้วเสาสัญญาณผมจะเอาไว้ไหนเอาไว้ฝั่งนี้เหรอ ภาวนาให้มันติดเด้อ อุ้ยอะไรสมัครอะไร โอ้น้ำ จะไปดูซิว่ามันติดไหม ติดนะฮะขยับแค่นิดนึง ลองไปที ก็ ต่อพ่วงออกไปอีกนี่ ขยาย อีก นิดนึง ไอ้ตัวนี้ใช้หัวนี้ดี นี่โอ้โหปิดแบบง่ายๆเลย ตัวนี้ปิดนี้โปรเจโปรเจ แล้วก็มาขัดหัวขัดตาตรงเนี้ยนะฮะมันเป็นสองช่อง ก็ต้องเอาทิ้ง นี่เราก็ใส่นี่แผ่นใหญ่เลยมันจะได้ไม่ขัดกันนี้ น่าจะทำเสร็จตั้งงาน เฮ้ยหัวฉีดเฮ้ยบอกเลยลงตัวกันพอดีเลยฮะคือไม่ได้กำหนดว่าวางแผนวางโปรแกรมอะไรไว้เลย แล้วก็ที่เหลือก็แปลงผัก มันวางได้โอ้ย วางข้างบนไม่ได้ด้วย ไม่ คราวนี้ก็ ไอ้พวกนั้นก็จะไม่มารบกวนแล้วนะฮะนกอ่ะ Yes แปลงผักไปอีก พวกข้างหน้ามันถึงไหนอ่ะสองช่องไม่ใช่หรอ น่าถึงนี้มั้ง ตรงนี้ใส่ไม่ไป จะมาลองดูเหมือนกันว่ามันจะถึงไหนกันแน่เดี๋ยวผมไป โอ้ไม้ ถ้าใส่เพิ่มตรงนี้มันจะถึงไหมอ่ะ เนี่ยมันถึงสองช่องนะเขาบอก1 2ไม่รู้ว่าลองใส่ก่อน ลองใส่แค่ตัวนี้พอเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน <laughs> เดี๋ยว แบตเตอรี่ก็ยังไม่พอก็คือมันต้องใช้น้ำด้วย แบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่ไอตัวแย่มันใช้กี่อัน <laughs> สี่อัน เอาแบตเตอรี่สำรองไปก่อน <laughs> จัดไป ไอตัวนี้รู้สึกจะหมดแล้วแฮะตัวไหน ตัวนี้ ไม่หมดก็เปลี่ยนไปชาร์จ ไป เดี๋ยว อันนี้หมดยัง โอ้ยัง คืออันต่อไปคือต้องไอเนี้ย ทำท่อขึ้นมาบนนี้นะฮะ มันทำท่อมันก็ต้องทุบไอ้นี่ออกสิ โอ้ เฮ้ยแล้วหลังคาปลิวด้วย โอ้มันน่าจะทุบหลังคาด้วยเนี่ยเอ๊ะ พอหันมาทางนี้ด้วย มันจะ 3 ท่อน อู้แล้วอย่างคือบอกเลยว่า ใช้เยอะมาก หนึ่งอัน เฮ้ยเดี๋ยวถูกไหมเนี่ย มันต้องต่อผ่านตรงนี้สิ เอาละแล้วท้ายสุดแล้วสุดท้าย ก็ได้จุดจบของการต่อท่อแล้วนะฮะคือแบบ ต้องไล่เรียงต่อแบบนี้เลยฮะเดินตอนแรกว่าจะทำฝั่งนี้นะ คือย้ายของหมดแล้วแต่คิดไปมามันยากนะก็เลย ลำเรียงท่อตรงนี้ตอนแรกก็นึกว่ามันทำไม่ได้นะแต่สุดท้าย ก็ พอมีทางอยู่ ก็เลยไม่ต้องย้ายทิ้งแล้วใส่ไว้ที่เดิมนะฮะ เดี๋ยวลองเทสท่อก่อน โอ้ใช่ เดินไป เดินไป อ่ะ พอหมด แล้วคืออย่างมันใช้เศษเหล็กเยอะมากคือตอนนี้เริ่มจะจนเศษเหล็กแล้ว พอไหมนะคือที่ไม่ทำฟาร์มใหญ่ก็เพราะแบบนี้แหละนะฮะ <laughs> ทรัพยากรไม่มีอุ้ย ลั่นลั่นอย่าลั่นอย่าลั่น ลั่นไม่ได้ทรัพยากรน้อย อันเดียวพอเหมาะพอเจาะเรียบร้อยน้ำเต็มยัง ตุ๊บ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 โอ้โหเต็มแบบกระชั้นชิดเลยเอาแบตอยู่ไหน แบตเตอรี่อยู่นี่หมด ลามอีกแล้วเดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ เอาไว้ตัวนั้นวางดีกว่า นี่จะลองดูด้วยว่า วางใหม่นะฮะ โอ้ขาดอีกอันเดียว ได้ปะได้ปะ เฮ้ย จิตช้าจังฟ้า เฮ้ยอีกอันเดียวนะฮะก็จะสมบูรณ์ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาดู <laughs> เดี๋ยวไปเอาเศษเหล็กก่อน เอามาติดเกาะที่ไหนอีกนะเฮ้ยเกาะเล็กเหรอ พอดีเลย สมอลงไว้ เฮ้ยมาติดเกาะเล็ก ตอนนี้ใส่ คิดถึงไหม ยังไม่ขีดเลยเว้ย เอาละทีนี้ก็ฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเอาคนตรงนี้ขึ้นไป เก็บไปไม้แป๊บ คนจะเยอะเลยพลาสติกไม่ใช้แล้วตอนนี้ ท่อน้ำ นี่คือของที่เราต้องการปลูกนะฮะ ของขึ้นไปด้วยปลูกอะไรปลูกแตงโมก่อนเลย คิดถึงไหม ไม่รู้ว่าปลูกไปก่อน คิดแล้วอุ้ยถึงฮะถึงมันถึงช่องนี้พอดี ก็มันเป็น2ไงอันนี้1ช่อง2 2อุ้ยพอดี แล้วพรุ่งนี้ทำไมไม่คิดวะ เอ้า มันจะชีตได้ไง มันไม่มีแบตเตอรี่ก็พูดไป ว่าอยู่ทำไมไม่คิด อย่าโตไม่ทันเพื่อนด้วยเฮ้ย แบตเตอรี่ใส่เข้าก่อน แบตเตอรี่ไม่มีจะคิดยังไงก็ยังงงอยู่เลย โอ้ใช้ เอาละก็ ปิดหลังคาเสีย เดี๋ยว มีใครมารังควานเอ้าไปคาบไอ้นี่อีกโอ้ย โยนทิ้งดีไหมไม่ต้องโยน เมื่อกี้ว่าจะคาบตะปู ถ้าใส่ปีกขนาดนี้แล้วนกไม่น่าจะเข้าได้เลย เข้าได้ก็ เจ๊งกันเลยสิ เนี่ยไอ้ไม้ตัวนี้มันโคตรจะใส่ยากเลย เฮ้ย มานี่มา นี่ฟาร์มแล้วกู ไฟสิ โอ้โห ไอ้นี่หมดไปเยอะแล้วฮะ ไอ้ ตัวเนี้ยต้องไปลงเกาะฟาร์มของซะแล้ว ที่เหลือตรงนู้นก็3ประมาณตรงนี้ ครับสักอันสิ ขอบคุณ yes สรุปว่าเสร็จไหม เอาละก็สรุปแล้วไอ้ฟาร์มตัวนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้ก็เหลือแค่มาเก็บ แล้วก็จะมาดูกันว่าไอ้ นกมันจะเข้ามาได้ไหมมันมีช่องอยู่ มันไม่น่าจะเข้ามาได้หรอกแค่ช่องนี้ช่องเดียวเอง เอาละทุกคนนะหลังจากที่เราทำฟาร์มไอ้ ผลไม้นั้นเสร็จใช่ไหมฮะผมนึกได้หนึ่งนะครับคืออยากจะป้องกันเรือแล้ว นะฮะจากไอ้เจ้าตัวฉลาม มันมีไอ้เขาเรียกว่าแพเหล็กอยู่นี่เป็นตัวเหล็กครอบอย่างเงี้ย คือมันกันฉลามได้ไหม ไม่รู้อ่ะ นี่มันเป็นเหล็กนะฮะ คืออยากกันฝั่งนี้ขี้เกียจไม่อยากทำเรือฝั่งนี้ต่อแล้วนะคือมาสุดตรงนี้เอาไว้แค่สุดตรงนี้แหละ คือไม่อยากทำต่อแล้วล่ะคือไม่ได้จะทำต่อแล้วมั้ง ห้องเครื่องตรงนู้นมีแค่จะต่อข้างหน้าไปข้างหน้ากับขยายไปฝั่งนู้นเท่านั้นแหละนะฮะ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะลองใส่เลยดีกว่า คือบอกเลยว่าใส่เหล็กโคตรเยอะโคตรแพง ฝั่งท้ายเรือด้วยนะฮะ โอ้มันน่าจะเสริมความแข็งแกร่งไหม ไม่เวลาซ่อมป่ะ เอาเดี๋ยวค่อยมาดูกันทีหลังว่า มันจะซ่อมกันยังไง เสริมแถวนี้ไปหมดเลย เป็นอะไรใส่หมดฮะไป ขี้เกียจอีก สร้างเพิ่มแล้วนะ ลองฝั่งนี้ก่อนลองฝั่งนี้ก่อน เฮ้ย เจ๊เสร็จเลยกายหมดแล้ว ไม่มีแล้ว <laughs> หมดแล้วได้4ตัว ไว้ได้2ตัวเองโอเค โอ้โหเมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้ลงไปฟาร์มในใต้เกาะมานะฮะโอ้ได้แค่นี้เลย เดี๋ยวดูกันว่ามันจะทนทานไหม ต้องรอพี่หลามมาแทะ <laughs> ไม่ได้อ่านความจาก มันไม่น่าจะทนหรอกมั้ง คือไม่ใช่ว่ามันไม่น่าจะทนคือมันไม่น่าจะอยู่ได้หรอก แล้วเวลาซ่อมอ่ะ ลืมคิดเลย ถ้าสมมติว่ามันต้องพังเป็นซี คือมันเสียเหลี่ยมไปขนาดนี้มันไม่น่าจะซ่อมหรอกแต่น่าจะได้เลย ไปดูกันนะฮะว่าได้หรือไม่ได้ เอาละคือตอนนี้ก็ โอ้ยแล้วก็ทำก็เดี๋ยว ฟาร์มผึ้งนะฮะ จะทำไว้ไหนดี โอ้ลงมา อาหารเยอะอยู่แหละแต่เก็บไปก่อนนะฮะ ขี้เกียจไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้รู้สึกจะมีไทเทเนียม4ก้อนนะฮะเดี๋ยวดูกันว่ามันสร้างอะไรได้ ฝากพึ่งไว้ที่หลังก่อนขี้เกียจทำ ใช้โครงการเยอะ เอ้ยทำ ตะขอของขวานได้ ขวานนี่ใช้ประจำเลย แต่มันเสียดายอยู่นะ ยังไงอะ มีดไหม หรือเอามาคราฟแบตเตอรี่ดี คือตอนนี้ใช้แบตเตอรี่อย่างเยอะเลย เอาล่ะขอสิ่งที่จำเป็นในตอนนี้ดีกว่านะฮะ เพราะ เดี๋ยวคราฟแบตเตอรี่กัน เดี๋ยวตอนนี้ไปหาไอ้ เหล็กก่อนไอ้เศษเหล็กก่อน คราฟแบตเตอรี่ดีกว่านะฮะไอ้ไทเท2ก้อน คือจะคราฟมีดมันก็ยังไงยังไงก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ มันไม่ใช่ไม่ค่อยได้ใช้ มันไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ อ่ะ เปลี่ยนใจนะฮะ เดี๋ยวเราจะคราฟไอ้ตัวนี้กันเลย คราฟมีดนะฮะ ไม่ใช้นี่ละ ไม่เดี๋ยว จะเกาะอีกแล้ว จะเกาะอีกแล้ว เกาะเล็กเกาะเล็ก คือจะคราฟมีดดูเลยนะฮะว่ามันจะสุดๆขนาดไหนเกาะใหญ่ไม่ไปฮะขี้เกียจ เราจะหันไปที่เกาะเล็ก เกาะเล็กมันเดินหาไทเทเนียมแป๊บเดียวก็เจอนะฮะ เกาะใหญ่นี้บอกเลยเดินวนไปวนมากว่าจะได้ ไปเดินหน้าเต็มกำลัง ลมไม่ไปใช้ เครื่องยนต์ไปอย่างเดียว ไปนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูไอ้ถังก่อน ถังมาไหม ถังไม่มีมาแฮะ พี่หลามจะอยู่ไหนทำไมไม่มาแท่เรือ เอ้ยไม่ได้เซเลอีกแล้ว เซเลขาดอีกเดียวอ่ะตอนนี้ ทำกับข้าวไป เฮ้ยไม่ยากไม่ยากสิเลยไปขุดเอาใต้เกาะเล็กเลยดีกว่า มาถึงสักที นี่ไม่ต้องสมอลงด้วยนี่ ด้วยตัวเอง จะไปขุดเอาข้างใต้แป๊บนึง อุ้ยคนนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยเดี๋ยวจะบอกนะไอ้เกาะนี้มันไม่มีที่ขุดอ่ะไอ้ที่ลงอ่ะ ใช่หรอ ใช่หรอกนี่ฝั่งนี้ดีมี ไม่มีได้ไง มันไม่มีก็ไม่ใช่แล้ว เส้นเล็ก เดี๋ยวเรามุ่งเป้าที่เส้นเล็ก เดี๋ยวลงมาใหม่ เอาไอ้ไป เฮ้ยก่อนนี้ตัวใหญ่น่าดู ทำของอ่ะ ก่อเล็กคุ้มกว่าก่อใหญ่ พยายามอย่าไปก่อใหญ่ ทำให้ไปจับสัตว์โอ้ยพี่หลับพี่หลับโอ้ย มึงน้ำนะ เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวก็เล่นแบบไล่ล่าฉลามทั้งคลิปหรอก <laughs> คือเอาไหมไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาลองคราฟกันดู เดี๋ยวน็อตในนี้มีไม่ต้องใช้ได้ นี่มีดเล่มใหม่ แล้วเสียดายเดียวคือมันมี stamina ด้วยไอ้ ขีดเสื่อมสลายนะฮะ โอ้โหสปาร์ต้าใหม่ฮะชื่อว่าอะไร อันนี้มาชัตเต้ใช่ไหม อันนี้อะไรวะเนี่ยไทเทเนียมซอสนะฮะ โอ้ดาบไทเทเนียม โคตรโหด โคตรเท่ และบอกเลยน่าจะคมกว่าเดิมมาก ผมเลยแบบฟันฉลามทีนี้ก็อยู่กระจายไหม โอ้ยแล้วนี่ก็คือฟาร์มแตงโมด้วยนะฮะ เอาละก็คลิปนี้เรามาทำฟาร์มแตงโมกันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมคงต้องลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะเราไปต่อกันคลิปหน้าว่า Raft เราจะมาทำอะไรกันต่อนะครับก็คลิปนี้ผมคงต้องลาเพียงเท่านี้ดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ